OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท skyfun.vietjetair.com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป
สายการบินไทยเวียตเจ็ทสายการบินต้นทุนต่ำที่ได้รับรางวัลเติบโตเร็วที่สุดแห่งปี 2020 จากนิตยสาร Global Business Outlook กรุงลอนดอน ได้ออกประกาศผู้โดยสารโปรดทราบ ทางสายการบินไทยเวียตเจ็ทไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารใช้หน้ากากที่มีวาลว์ระบายอากาศทุกแบบบนเครื่องบิน อ้างอิงจากระเบียบสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ว่าด้วยแนวปฏิบัติในการให้บริการผู้โดยสารสำหรับเส้นทางการบินภายในประเทศ ในระหว่างสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2564
สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท skyfun.vietjetair.com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ปสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช